วัดสำลากโพสี ตำบลหนองบ่อ อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี ขอเชิญสาธุชนคนใจบุญ ร่วมสร้างมหากุศลใหญ่ ขอเชิญร่วมจองเป็นเจ้าภาพกฐินสามัคคี เพื่อสมทบทุนสร้างซุ้มประตูโขงทางเข้าวัดหน้าวัดที่ยังไม่แล้วเสร็จ ทอดถวายในวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผู้ใจกุศลสามารถจองเป็นเจ้าภาพได้ตามรายละเอียดดังนี้ หนึ่ง จองตามกำลังศรัทธา รับวัตถุมงคล หนึ่ง ชุด สอง กองละ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท รับชุดวัตถุมงคล เหรียญหลวงพ่อรวย และอื่นๆ รวม เจ็ด รายการ หนึ่ง ชุด บรรจุในซองผ้ามงคล สาม กองละ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท รับชุดวัตถุมงคล เหรียญหลวงพ่อรวย และอื่นๆ เก้า รายการ หนึ่ง ชุด บรรจุในกระเป๋าผ้ากฐินสวยหรู เปิดจองตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป จนถึงวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รายการที่หนึ่ง ไม่จำกัดกอง รายการที่สอง มี เก้าสิบเก้า กอง รายการที่สาม มี เก้าสิบเก้า กอง พร้อมติดสติกเกอร์ชื่อผู้จอง และขอเชิญร่วมจองเป็นเจ้าภาพโรงทานเจ้าภาพอื่นๆ หรือร่วมบริจาคสมทบบุญได้ตามกำลังทรัพย์ตามกำลังศรัทธาของท่าน สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมหรือติดต่อจองเป็นเจ้าภาพติดต่อร่วมบุญได้ที่เจ้าอาวาสวัดสำลาก ศูนย์ แปด ห้า เจ็ด แปด ศูนย์ ห้า สาม สี่ แปด หรือที่นายสมัยจันพวงผู้ใหญ่บ้านสำลาก ศูนย์ แปด ห้า สี่ เก้า หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สอง เจ็ด ผู้ใจเป็นกุศลที่อยู่แดนไกลโอนสมทบบุญได้ที่บัญชีธนาคารกรุงไทยเลขที่บัญชี สาม สอง สอง หนึ่ง ห้า สาม เจ็ด สี่ เจ็ด หก หรือสแกนง่ายได้บุญที่ คิว อาร์ Code วัดสำลากทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาร่วมสร้างบุญกุศลใหญ่กับวัดสำลากในครั้งนี้ได้บุญบารมีมหากุศลใหญ่